อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ ต้องชวนมากันที่ แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราริมแม่น้ำบางปะกง ร้านนี้ได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งอารมณ์ของแต่ละเมนูกันเลย กับร้านกินลมชมปลา กุ้งแม่น้ำเผา โอ้โห เผาได้เนื้อขาวฟู หัวมันเยิ้ม หอมกรุ่น สามตัวโล สี่ตัวโล เต๋าเต้ยนึ่งซีอิ๊ว ปลาเต๋าเต้ยจากอ่าวไทย นครศรีธรรมราช ปลาใบขนุนทอดน้ำปลา เป็นปลาตัวใหญ่มากจากทะเลอันดามัน พังงา ฉู่ฉี่ปลาแดง เป็นปลาเฉพาะของแม่น้ำบางปะกง เนื้อจะแน่นหนึบปูไข่ผัดผงกะหรี่ ปูไข่จากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด Delivery หรือ Take Away ซื้อกลับบ้านถูกอกถูกใจตัวท่านและคนรักตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ นี่ริมนี้คือแม่น้ำบางปะกง บรรยากาศเลิศมากแล้วอาหารของเขา กุ้งอย่างนี้ ปลาอย่างนี้ ปูแบบนี้ต้องมากินลมชมปลาแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราเรามาคุยกับเจ้าของร้านกัน คุณสุชาติธนผลเลิศคุณเอคะสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ
คุณเอคะ เริ่มตั้งแต่เมนูอะไรจ๊ะ
กุ้งแม่น้ำเผาครับ ตัวใหญ่ขนาดไซส์สามตัวโล สี่ตัวโล เราย่างอย่างพอดีจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรของทางร้านครับ
อืม อ้าวจากกุ้งแม่น้ำเผาไปสู่อะไรต่อจ๊ะเฮีย
ปลาใบขนุนทอดน้ำปลาสั่งมาจากฝั่งทะเลอันดามันจะหาทานยาก
อืม
เนื้อละเอียดนุ่ม
ทอดน้ำปลาเนี่ยมันหอมมากมาจากฝั่งทะเลอันดามันไปอีกหนึ่งปลาอันนี้ก็เลิศนะจ๊ะ
ฉู่ฉี่ปลาแดงบางครั้งเนี่ยจะได้ตัวถึงโลกว่า เป็นปลาแม่น้ำบางปะกงแท้ๆครับอันนี้หาทานยากพริกแกงฉู่ฉี่เนี่ยนะเป็นสูตรของทางร้านที่ทำเองโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ ตัวปลาของเขาเลิศมากเลยขาวจั๊วะเนื้อจะแดงๆชมพูชมพูเจอกับน้ำชูชีเอาละค่ะต่อจากนั้น
เต๋าเต้ยนึ่งซีอิ๊วเต๋าเต้ยอันนี้ผมสั่งจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นปลาที่เนื้อหวานอร่อยเหมาะสำหรับทำนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวหรือจะนึ่งบ๊วยก็ตามที่ลูกค้าท่านจะชอบรับประทานครับ
ผ่านไปแล้วทั้งหมดสามปลาหนึ่งกุ้งเมนูนี้ต้องกิน
ปูไข่ผัดผงกะหรี่เป็นปูทะเลปูไข่จากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะเลยครับไข่แน่นฮะไข่แน่นที่ที่อำเภอขลุงผัดผงกะหรี่ครับจานนี้
อืม ปูมาจากอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหรีดแนะนำเลยนะคะมารับประทานกันที่กินลมชมปลาแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วคุณมาแล้วคุณก็สั่งกลับบ้านเลยไม่แน่ใจในเส้นทางหรีดจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้นะคะจะได้สอบถามเส้นทางค่ะ
ทางร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิดตามมาตรการของรัฐบาลช่วงโควิดช่วงนี้ครับ
ค่ะ หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับกินลมชมปลาแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านกินลมชมปลา แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราตั้งอยู่ที่ แปดริ้ว ถนนสรรประสาท ตำบลหน้าเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางกินลมชมปลาแปดริ้วของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะเฮีย
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะฮะได้รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานครบ หนึ่งพัน บาทครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ